เพื่อนไม่สนิท take หนึ่ง and action
สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะเป็นนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่อง เพื่อนไม่สนิทค่ะ
สวัสดีค่ะใบปอทิติยานะคะ รับบทเป็นโบเก้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟอน บี เอ็น เค สี่สิบแปด รับบทเป็นหลิวค่ะ
ครับ ฟุกธนกรครับ รับบทเป็นปิงครับ
สวัสดีครับ ผมแอนโทนีบุเซเล่ <laughs> รับบทเป็นเป้ในเพื่อนไม่สนิทครับ
สวัสดีครับจำพิสิทธิ์พลครับ รับบทเป็นโจครับ ผมรับบทเป็นโจนะครับ โจในเรื่องก็จะเป็นนักเรียนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่จับพลัดจับผลูเข้ามาร่วมภารกิจทำหนังสั้นกับแก๊งนี้นะครับผมต้องฝ่าฟันภารกิจต่างๆ ไปให้ได้ ความพิเศษของตัวโจเนี่ยคือโจเนี่ยมีความลับบางอย่างที่จะส่งผลต่อภารกิจนี้ ซึ่งต้องไปรอติดตามในภาพยนตร์ครับอ่ะ
ครับผมคุณเป้นะครับอ่าก็เป้จริงๆก็เป็นเด็ก
คุณเป้
loser คนหนึ่งที่ไม่ค่อยเก่งนะครับ น่าสงสาร น่าเอ็นดู แต่ว่าวันหนึ่งเขาโดนชวนให้มาทำหนังสั้นกับแก๊งนี้นะครับผม แล้วก็ได้เจอมิตรภาพหลายอย่างครับผม พูดได้แค่นี้ครับ แต่มีมากกว่านี้แน่นอนครับ
ส่วนปิงนะฮะก็เป็นคนที่เป็นตัวโจ๊กครับผมก็สร้างความผ่อนพะเอ๊ะผ่อนคลาย <laughs> เมื่อกี้ปิงเลย ปิงก็จะสร้างความผ่อนคลายให้กับเรื่องนี้ฮะแล้วก็เป็นหัวหน้าแก๊งห้องโสดอะไรประมาณนั้นครับผม
ฟอนค่ะรับบทเป็นหลิวนะคะ หลิวก็จะเป็นเหมือนแบบดาวโรงเรียนนิดนึงสายกิจกรรม แต่ว่าสายกิจกรรมอย่างเดียวไม่พอหลิวก็จะเป็นอยู่ในแก๊งกรรมการนักเรียนด้วยเหมือนกันค่ะ ก็คือเป็นทั้งผู้นำแล้วก็ดาวโรงเรียนนะคะ ที่สำคัญก็ก็ก็เป็นเพื่อนกันเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะใบปอรับบทเป็นโบเก้ค่ะ โบเก้ในภาพยนตร์เรื่องเพื่อนไม่สนิทก็เหมือนจะเป็นคนที่คอย lead แก๊งห้องโสดแก๊งทำหนังสั้นด้วยกันนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วตัวโบเก้ก็มีความลับเหมือนกับทุกๆคนเลยค่ะ ต้องไปติดตามดูในหนังนะคะ
เอางี้ดีกว่าโปรเจกต์เนี้ยมันเริ่มจากคนคนนี้ครับ เดี๋ยวให้คนคนนี้เขาเขาเปิดเลยดีกว่า ยังไงซิเป้ทำไมคุณต้องทำหนังสั้นด้วย
ได้ครับ ก็ อุ้ยพูดยากว่ะ ฟุก <laughs> ก็หลุดเลย
อ๋อ เหมือนกับว่าในเรื่องเนี้ยฮะผมว่า magic moment ของมันคือเรื่องของมิตรภาพเนาะซึ่งประเด็นคือเหตุผลที่ต้องทำหนังสั้นเนี่ยมันมีปริศนาบางอย่างอยู่ที่เกิดขึ้นในนี้ซึ่งเรายังบอกไม่ได้ตอนนี้ว่ามันคืออะไรแต่ว่าแต่คนเนี้ยเขาเป็นหัวหอกในการทำหนังสั้นเป็นเด็กที่มี passion อะไรบางอย่างอยู่ในนั้นอาจจะต้องติดตามกันดูครับ
เราต้องพูดถึงที่ผู้กำกับแล้วค่ะ หนูว่าคนนี้น่าจะเป็นคนที่ฮาที่สุดในกองนี้
เขาจะเป็นคนที่แบบมี character ค่ะพี่ตา แต่เขาจะชอบพูดตลอดว่าเขาหน้าเหมือนโดราเอมอน <laughs> ซึ่งเขาก็ก็เหมือน
เขาก็เหมือนโดเรมอน
แล้วเขาก็น่ารักมากๆจริงๆ เราก็เคยคุยกันบอกว่าพี่ต้าเป็นคนที่มี character เขาจะมีคำพูดประจำของเขาอะไรนะ
ทำตามหัวใจเลยพี่ เขาจะบอกทุกคนอย่างนี้เลยค่ะ แบบบอกทุกนักแสดงบอกพี่ ดี พี บอกพี่ทีม Production Design ว่าเอาเลยพี่ทำตามหัวใจเลย ทุกคนเล่นตามหัวใจเลย จะแบบมีหนึ่ง take อะค่ะ ที่ปล่อยให้ทุกคนได้เล่นกันเลยฟรีๆ
อืม
ซึ่งมันก็ไปเรื่อยมากเลยนะ
ใช่กับอีกอย่างหนึ่งคือพี่ตาหนูรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่คิดกลั่นกรองคำพูดก่อนที่จะพูดกับพวกเรามากๆ คืออย่างเช่นเขารู้สึกว่าเอ้ยอยากจะให้เราเล่นอีกรอบเขาก็จะพูดคำว่า
พี่ว่าดีแล้วนะ แต่ว่าเฮ้ยอยากลองแบบ feel นี้ว่ะ เออ cut ครับนี่ อาจจะเป็น feel นี้
ถ้าคุณยังไม่ได้ได้ยินคำว่า take นะ คุณต้องอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดีใจไป
ใช่ใช่
เพราะว่าเขาอาจจะ แต่พี่ขอ
พี่ขอพี่แบบเฮ้ย พี่ขอแบบแบบนี้แบบโทนี่ฟุก
เฮ้ยพี่ว่ามันดี
พี่ว่ามันดีแล้วนะ แต่อยากลองแบบ ลองเพิ่มความสนุกอีกนิดนึง cut ครับอะไรอย่างงี้แล้วพี่อาต้าเป็นงี้ very สนุกเขาชอบพูดอย่างงี้อะไรอย่างงี้
แต่อีกอย่างหนึ่งอยากแซวพี่ต้าเวลาเขาขำปกติคนอื่นจะขำว่าฮ่าฮ่าพี่ต้าจะขำอ่ะเฮ้ออ่ะเฮ้อ ไม่เคย
อ่ะเออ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 
มันน่ารักน่ารักมากก็เป็นแบบอีกอีกมุมหนึ่งของผู้กำกับที่เรารู้สึกว่าเราเอ็นดูมากๆก็ก็เอ็นดูเนาะ
หนูเป็นบ่อยมากค่ะ คือหนูจะแบบชอบมันเหมือนแบบเกือบจะคัดตัวเองอะคือมันพยายามที่จะสมาธิโฟกัสอยู่กับตรงนั้น คือตัวละครหนูมันค่อนข้างจะเป็นคนซีเรียสจริงจังนิดนึง แต่ว่าคือทุกคนที่ในทีมหนังสั้นเป็นคนตลกมากๆอะค่ะ มันก็เลยทำให้หนูจะต้องแบบฮึบตลอดเวลา แต่ว่าบางทีก็มันก็หลุดอะค่ะ มันก็เลยต้องเริ่มใหม่ตลอดเลย ใช่ค่ะทุกซีนที่เข้ากับฟุกอะค่ะ
อ้าวผมผิดอะไร
โอ้โห ตลอดเวลาค่ะ บางทีมันมันก็หยุดไม่ได้ค่ะ หนูหนูเสียใจมากเหมือนกัน แต่ก็แบบต้องพยายามแบบ มันต้องขมวดคิ้ว มันต้องเสียงในว่าแบบ มึงแบบนี้มันไม่ได้ มันในหัวเราต้องด่ามันไว้ในใจตลอดเวลาค่ะ มันก็เลยจะ ไม่ก็จริง ๆ ทุกครั้งที่เราเล่นกับพี่ฟุกอะเราก็จะต้องแบบ
ต้องใช้สมาธิ
มีมีเสียงในหัวในการในการด่าตัวละครปิงที่ที่ดังหน่อย
ดีแล้วถือ เป็นเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ดี
อืม
อย่างผมนะ เจอใบปอครั้งแรกกับใบปอแม่งแบบเงียบมาก แต่แบบหลังๆมาคือแบบด่ากันแล้วอะนึกออกปะ เออ เออมันถึงแบบตัวอย่างโทนี่ก็ feel แบบเอ้ยก็คุยกันเหมือนเป็นเพื่อนกันตั้งแต่แรกๆ อย่างฟอนต์นี้ก็แบบเอ้ยเจอแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยฟอนต์เป็นคนแบบคุยกันง่ายอะไรเงี้ยแบบฟอนต์เป็นคนแบบ friendly อะไรเงี้ยครับอย่างพี่จำนี่ก็รู้สึกเหมือนใบปอเลยเนาะแบบเฮ้ยดูโตว่ะ พอค่อยๆคุยกันก็ถูกคออะไรประมาณนั้นครับ
เมียจะมาวะ
เอาก่อนเลยเดี๋ยวขอนึกก่อนขอนึกก่อน
มีไหม
เหมาเธอนั่นแหละโทนี่ <laughs> นึกได้เรื่องหนึ่งค่ะ คือโทนี่อาจจะไม่รู้แต่ว่าทุกครั้งอะที่เวลาไปกองใช่ไหมมันจะมีบางจังหวะที่ต้องเปลี่ยนชุดกลับบ้านแล้ว บางทีอะความผู้ชายอะเนาะมันไม่จำเป็นต้องเข้าเต็นท์ก็ได้ แล้วโทนี่ก็จะแบบเปลี่ยนชุดข้างเต็นท์แล้วเขาอะบางทีลืมดูบรรยากาศรอบตัวไงว่ามีใครอยู่บ้าง เขาก็คิดว่าเออมีแต่คนกันเองผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆคือหนูอะตั้งอยู่ข้างหลัง
คือมารู้ที่หลังว่าแบบพอเปลี่ยนเสร็จว่าคืออยู่ข้างหลัง
คือมันไม่ใช่ครั้งเดียวนะโทนี่รู้ปะจริงๆมันหลายครั้งมากเลยอะ
อันนี้ไม่รู้นะ
แต่ <laughs> แบบนี่มันคนแบบว่าเงียบไงแบบว่าไม่บอกเดี๋ยวเสีย self ก็แบบเก็บไว้ในใจแล้วทุกครั้งที่เห็นก็จะแบบเบิร์นหน้านี้
ไม่รู้บ้างเลย
<laughs> ค่ะตามนั้นแหละค่ะ
ผมผมมีเรื่องหนึ่งเป็น feel แบบเผาตัวเองอะโทนี่แล้วกัน
อ่ะ
มันเป็นวันที่เหมือนถ่ายซีนสุดท้ายครับใช่ไหมแต่ว่าวันนั้นอะเหมือนเราถ่ายกันเสร็จก่อนแล้วเราก็แบบดีใจ
อ๋อใช่
ตอนนั้นอะใบปอกำลังถ่ายซีนหนึ่งอยู่เป็นซีนที่แบบมัน
หนู
มันมันเจ้มจนอะ
หนูเป็นคนที่ถ่ายซีนสุดท้ายใน ค่ะ
คือมันทุกคนเงียบเงียบกริบแล้วผมกับโทนี่ไปเข้าห้องน้ำแล้วแบบมันดีใจมากอ่ะพี่แล้วก็เหมือนแบบเหมือนผมแบบได้ยินใครพูดว่าเลิกกองแล้วผมกับโทนี่ก็บอกจริงป่ะเฮ้ยออกไปกันแล้วเราก็วิ่งออกมาแล้วตะโกนว่า yes yes สองคนแล้วก็แบบเหมือนมีพี่แบบบอกว่ามีพี่พี่ทีมงานเดินบอก เงียบเงียบ ผมแบบอ้าวอะไรวะอะไรประมาณนั้น ผมผมวิ่งกระโดดกันเลยข้ามแบบข้ามไม้ไม้กั้นเลยกระโดดข้าม yes พอพอบอกให้เงียบหมอบ <laughs> หมอบเลย พี่แบบทหารหนีความผิด
หนูเพิ่งจบมัธยมมาค่ะ แต่ว่าหนูไม่ค่อยได้ได้ไปใช้ชีวิตมัธยมเท่าไหร่ เพราะว่าตอนช่วงม สี่ ม ห้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นช่วงโควิด มันก็เลยไม่ได้ไปโรงเรียน ไม่ได้ไปเจอเพื่อน ไม่ได้ไปไม่ได้ไปใช้ใช้ชีวิตในสังคมโรงเรียนนะคะ แล้วพอมาม หกโควิดดีขึ้นจริง แต่ว่า <laughs> หนูหนูก็ต้องมาทำงานค่ะ ก็ก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ค่อยได้มีความทรงจำในในชีวิตมัธยมปลายขนาดนั้น แต่ว่ามาเล่นเรื่องเนี้ยค่ะ มันก็เป็นเป็นวัยม หก แล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ได้มาใช้ใช้ชีวิตมัธยมของเราในในเรื่องนี้แทน เราได้มาเจอเพื่อนๆเหล่านี้ได้มาใช้ชีวิตกับคนเหล่านี้ได้ได้มาอยู่ในโรงเรียนจริง ๆ ได้มาใส่ชุดนักเรียน แล้วก็ได้มาทำทำงานกลุ่ม <laughs> งานกลุ่มเนี้ยมันหมายถึงทั้งหมดเลยนะ ทั้งที่เราเล่นหนังกันด้วย แล้วก็ทำหนังสั้นกันด้วยค่ะ ก็รู้สึกว่ามันก็ fulfill ชีวิตมัธยมที่เราไม่ได้ใช้มันค่ะ
โอ้โห คือมันก็เหมือนที่ใบปอบอกว่าเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปใช้ชีวิตมัธยมของผมเนี่ยอาจจะนานหน่อยพวกนี้เพิ่งผ่านมาใช่ไหมของผมคือแบบว่าสี่ปีมันก็เหมือนกับได้กลับไปใช้ชีวิตแล้วก็แบบไปแก้สิ่งที่ตัวเองแบบอยากจะทำอ่ะเหมือนพอเรากลับไปไปใส่ชุดนักเรียนใช่ไหมมันเหมือนร่างนั้นกลับมาแล้วแบบเฮ้ยมันจริงเหรอวะคือบางทีมันก็ surreal เหมือนกันที่ตรงที่ว่าทุกคนในห้อง ฉากทุกอย่างมันดูเหมือนจริงมากที่ว่าแบบเออเราอยู่ในห้องเรียนและเพื่อนนักเรียนเราจริงๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งเป็น moment ที่ที่เราอยากอยู่ตรงนี้อีกสักพักหนึ่งนะว่าแบบว่าเออถ้าเราได้ย้อนกลับไปจริงๆอ่ะเออมันก็ดีอะไรเงี้ยครับมันก็เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ living the moment ใช่ป่ะกลับไปเป็นมัธยมเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับ ไป
ร้อยล้านเลย
พระเอกสุดหล่อ
พระเอกล้าน
ครับ ฝากด้วยครับเรื่องเพื่อนไม่สนิทนะครับ ก็คือเรื่องแรกของพี่อาต้าด้วยผู้กำกับของเราครับ เขาก็ตั้งใจมากๆครับ ต้องทนกับเด็กอย่างเราตั้งเป็นเดือนๆครับ ก็อยากให้ไปดูกันเยอะๆครับ ไม่ใช่แค่หนังวัยรุ่นทั่วไป แต่เป็นหนังวัยรุ่นที่คนที่โตกว่าสามารถดูได้ด้วยครับผมก็ฝากด้วยครับผมอยากได้ร้อยล้านครับ ถอดเสื้อวิ่งกลางสยาม
Skinhead เปล่า skinhead
โดดบ่อ
กินเฮดเหรอ
skinhead ตามตามฟุกเปล่า
ถ้าเราทำอ่ะเราทำด้วย
อ่ะสามคน
กูไม่เอาอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
แสดงว่าหนังเราจะได้ร้อยล้านจริงๆค่ะ
มันเหลือมึงเหลือมึงคนเดียวแล้วเว้ยโทนี่ที่ไม่ได้ตัด skinhead อ่ะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ ขอร้อยล้านนะครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ